ไม่ค่อยเลย
นมยานมา
ไม่ค่อยจะถนัด ไม่ค่อยจะถนัดเลยให้
นมยานมาแล้วจ้าทุกคน
ไอเป็นหัวหน้าแข็งสายอื่นเลย เดี๋ยว เอาไหมลูกพี่ หัวหน้าแข็งเลย
นมยานมาแล้วจ้า
ตั้งแข็งสายอื่น
ทุกคนนมยานมาแล้วจ้าทุกคน
ยบยบจ้ายบยบ ยบยบจ้ายบยบ
ไฟรอบแรก
โดมไม่ไปดูพี่หลวงจงมั้งเหรอช่วงนี้
I got supplies.
ไฟรอบแรกเราชนะเนาะ
พี่น้ำอย่าเข้าไป
เกมเมื่อกี้ไฟรอบแรกเราชนะไฟรอบสองเราแพ้เว้ยเราแพ้วงแม่เขาเข้าไปรอข้างในอ่ะ
ไม่เราไปอ่านตักเตียนอยู่เมื่อกี้
เออไปนั่งรอเฮาอยู่ในวงเนาะ
เออ
จะบ่ชนะเฮาได้จั่งใดไปนั่งรอเฮาอยู่ในวง เอาเปรียบเฮาโพดเห็นว่าก็ได้
คือเมื่อกี้ตั้งใจเล่นมากเลย ตายวงซะงั้นอ๋อ
เจอตี้แสบไงตี้แสบ คนชื่อแสบ
อะไรนะ
ผมเคยเล่นประจำ ตี้แสบตีครูดาวนั่นตีเมื่อกี้ คนชื่อแสบอะ
อ๋อ
อยู่ไหนอ่ะ
ตอนที่ผมยิงไงตัวที่ผมยิงน็อกที่ไปซ้ำอ่ะ
บ่แม่นเจอครูดาวนำบ่บ่จมปวดโทแล้วบ่
หมดไม่รู้ แต่ตี้ครูดาว
ผู้ใดยิงของค่อย
I got supplies.
อ้าว ใครโยนอะไรมา
พี่บาบู
อิหยังบ่เห็นทันได้โยนหยังเลย
เราเข้าวงกันดีกว่าปะ
น้องบอกเรื่องนี้นะเนี่ยอยู่บ่ได้ นอนได้เนี่ยเดี๋ยวเมย์ได้แล้วนะเมย์มาจากนู่นตัวเดียวพอเลย นอนได้ลูกนอนได้เดี๋ยว
เขาน่า นมหนูน่าจะลง
เดี๋ยวเมย์ได้พอแล้ว
น่าจะลงที่มิดแน่เลยคิดว่า สองเมืองนี้แหละที่เขาชอบลงอะ
แม่รู้นอน
ถ้าเราดันเข้าไหม
อืม
พร้อมกันหรือยัง
ไหนพี่เมืองไหน
เอาสโคปไหมใครจะเอาสโคปใครจะเอาสโคปเอียงนี่
อยากได้ตังค์ครับตอนนี้
ก่อนจะดันหา ยากับระเบิดก่อนไหม
<laughs> อ๋อเมื่อกี้มันเป็นบทเรียนแล้วใช่ไหม
ใช่ จอดปั๊มยาก็ไม่ได้
เราเล่นนานเกินไงเราดักนานเกิน <laughs> นาย เราดักจนอะไรอะจนวงแรงอะ
เพราะว่าไอ้เตียนมันบุกมาเลยเมื่อกี้พี่
ใช่
I got supplies.
มันบุกมาเราก็ต้องดักอัดมันก่อน
เดี๋ยวผมไปรอยิงนมหนูก่อน มาท่านมา ท่านมาเร็ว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  ทุกท่านครับทุกท่านทุกท่านมาเร็วเร็ว
เล่นบ่เคยได้อัปปืนเลยแต่เล่นมา
ดู กระดาษทราย
มีเก็บเสียง SMG บอกข้อยแหน่เด้อ ผู้ใดเบิ่งการ์ตูนโป๊
เนี่ยมันยิงกันในบ้านนี้ด้านหน้าผมนี่ น็อกน็อกน็อกพี่
นอกแหล้ว เจ้าของอย่าไปนอกกับเขาก็แล้วกันแหละ
อืม
ผมเผามันแล้ว
มามา
ผมเผามันแล้ว โอ้ยนมหนูนมหนูโดนยิงแล้วนมหนู
ตายด้วย
อืม
เผานมหนูด้วยผมเผากับไฟด้วย
เหรอพี่ยิงเหรอพี่ยิงนมหนูเหรอ
เหลืออีกตัวหนึ่งนะ
ครับยิงได้ครับ
มีสองนมนะ
I got supplies.
มีสองนมนะ
เออไม่รู้สองนมเออมันนมหัวเครื่องกับนมเนี่ย
เออมันนมหัวเครื่อง
ทำเป็นเก็บของ
อืมลองดูนี่แหละ
นมหนู
สบาย ไปแล้วไปแล้ว ตกลงมาแน่ มันจะมาตามหาคนชื่อราสิงห์เนี่ย ไปอยู่ข้างพี่บราโวก่อน ผู้พันบราโวรอด้วยครับมันมาแล้วครับผู้พัน ผู้พันรอผมด้วยผู้พัน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่
มันอยู่ด้านโน้นพี่น้ำ
ใช่นมหนูก็เพิ่งลงเมื่อกี้ แน่ๆมันเข้าในบ้านตัวนึง
พี่มีตังค์ไหมซื้อ พี่มีตังค์ไหม
ซื้ออะไรอ่ะ
มัน
ซื้อนมหนู
ซื้อแม็ก 50
ซื้อนมหนูเหรอ
บอมาซื้อแม็ก50
มี9 เหรียญมี9 เหรียญเอาไปอ่ะซื้อเพิ่มเอา
โอเคครับครับ
เรือไปจะซื้อไม่ง่ายทิพย์ด้วย
คิดว่าจะซื้อนมหนู
อืม
เออทำไมกดยิงมันเป็นแบบนี้วะโทรศัพท์กึกกักกึกกักกึกกักเลย
อืม
Marked an airdrop.
ไป
โอ้ ไอ้ดอกเพิ่งลงแบบนี้ก็สวยสิครับ
ยบยบเลยครับ
โอ้ AW มาเก็บเลยมาเก็บเลยผมไม่เล่นผมไม่เล่นผมไม่เล่น
ใครไปนั่นร้อยอะ
AW เก็บเลย ที่องที่อัพเต็มเลย
มาผมเองตรง EW ตรงผม
อืม
ใครโยนระเบิดไฟเมื่อกี้ นี่ไงนี่ไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
พี่บาโอไปเลยยัง
ขออย่างเดียวนะ
เยอะเยอะเลยเยอะเลย บ้านซื้อบ้านซื้อดมดมบ้านซื้อ
Watch out!
ไปโรจริงเข้าวงก่อนก็ได้พี่ธนุ
Watch out!
เราเข้าก่อน
AW ใครเอายัง
ยิงแม่นแท้เนาะ เออ ยิงแม่นนะแม่พี่
มันอยู่ไหนแล้วพี่
ดมดมดมพี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่ มันอยู่ห้องน้ำแตก
มี AW ฝ่ายิงมัน
มันแอบอยู่ตัวนึงมันแอบอยู่ตรงนี้
Watch out!
พี่น้ำตามผม มา
Watch out!
ตามผมมาพี่ตามผม
นอกแล้ว
สวย
สวย
นอกแล้ว
นมหนู
พี่น้ำตามผมมาพี่ตามผมมา
เดี๋ยวพี่ปั๊มยาก่อนพี่ปั๊มยาก่อน ตายยังตัวตายยังขึ้นมาชุบนี่
ยังไปเอานมหนูมาไปเอานมหนูมา มาตามมาตามมาเร็วๆมีเพื่อนอยู่คนนึง
มันมีเพี้ยนนะ
Marked a location.
มันคานไปหลังนั่นแล้วมันคานไปหลังนั่นแล้ว
โอเคโอเค โอเค
บอมบาเช่เลยบอมบาเช่บอมบาเช่ใช่ก่อน
มันวิ่งขึ้นไปทางนู้นแล้ว
Watch out!
โอเคน้อง
ยิงให้มันตายดิหัวหน้า
ยิงตัวพี่
Watch out!
ยิงตัวไม่ตายทีไม่นกทีตรงนี้ตัวนึง
นมหนูน้อง
โอเคสวยสวยสวย
สวย ดม
สวยสวยสวย
มันมีกี่นมอะพี่
ไม่รู้อะสองนมสองนม
สองนมสองนม
มันมีสองนม หลังเข้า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 
โดมไปเอานมนั้นมา
ฮัลโหลครับนมหนู เอานมไปแล้วเอานมไปแล้ว
อ๋อพี่ก็เอานมมาอยู่นี่พี่เอานมมา
อ๋อครับครับคนละนมครับ
<laughs> เฮ้ยใครยิงอ่ะ
แบกมาทำไมมันหนัก
ใครยิงนมผมอ่ะ
มันหนักแบกมาทำไม
ใครยิงนมผม
แบกมาทำไม
<laughs> เออ นมเองก็ตายแล้วเหรอโดม
เฮ้ยวงมาจบด้านนี้พี่รีบมาเร็ว
นมหมดตายแล้ว
โอเคโอเคเฮ้ย
มาเร็วมาเร็วรีบมาเร็ว
วงจบที่น้ำนี่หว่าเฮ้ยเราไปนู่นดีกว่าเราไปนู่นก่อนเราไปตรงนู่นก่อนอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะเกาะ
พี่มันบอกว่าปัญญามันบอกว่าปัญญาอ่อน
อ๋อผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชายผู้ชาย
ฮะ
เอ้ยนมหนู
ผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
Watch out!
เอ็ง
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ไม่
ระวังระวัง
เราไปเกาะกลางก่อนเราไปเกาะกลางก่อนเราไปเกาะกลางก่อน
หัวหน้าน้ำ อยู่นู่นอยู่นู่นมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาลอยเราแล้ว
Watch out! Watch out!
ไปเกาะกลางก่อนพี่ ไปเกาะกลางไปเกาะกลางนี่เกาะกลางนี่เราได้เปรียบนะ
เราต้องข้ามสลิงพี่
อย่าลอย
ใช่
ไปสลิงตรงนู้น
สลิงสลิง ใครยิงอ่ะ
อย่าลอยน้ำนะ
เฮ้ยมันอยู่เกาะกลางแล้วไหมพี่มันว่ายน้ำว่ายน้ำ
มันอยู่ ใครยิงตัวเมื่อกี้ มันอยู่เกาะกลางแล้วมั้ง ใช่ไหมพี่
อืม
ใช่ไหมถ้ามันอยู่เกาะกลางเราไม่ต้องไปนะ
ใช่ใช่ใช่ มันอยู่เกาะกลางแล้วพี่
เรียบร้อย ใช่ไหมส่องดูสิ
Watch out!
นี่นี่นี่มันอยู่ตรง
Help!
โอ้กระบยิงแห่คอย ไปหาเบิ่งแต่เกาะกลางกันอยู่ หัวหน้าเราซิงอยู่ทางซ้ายนู่นไปมองทำไมเกาะกลางนู่นทางซ้ายนู่นน่ะ
เดี๋ยวหัวหน้าได้โดนยิงบนจะตายนี่ เฮ้ย
มาทางนี้ มันอยู่ทางนี้
เรื่องบนทำไมหยุดก่อน stop stop ก็ใจสมาธิอยู่เดียวแต่เขาจะข้ามนี่ข้ามไม่ได้นี่ก็รออยู่ด้านหน้า
ตามนู่นแล้วมันอยู่นู่นเห็นไหมมันยิงอยู่นู่นมันยิงอยู่นู่น
ก็ต้องดูทางนี้คนหนึ่งมันยิงผมมาเมื่อกี้
นู่นน่ะนั่นน่ะมันลอยอองยองอองยองอยู่น่ะเออนั่นน่ะนั่นน่ะเออเอา
นู่น
AW สอยหัวมัน AW สอยเอา AW สอย AW สอยพี่ ปั๊มยาปั๊มยาสู ไอ้ลูกพี่เร็วๆเออนั่นแหละ ปิดไมค์หนี้ข่อยเลยเร็ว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 ลูกพี่เร็ว
ไปเลย บุ้ยบ่ปิดดอกบ่ปิดดอกบ่ปิดดอก
โอ้ยอย่าพาปิดอย่าพาปิด เออ
ยังไงข่อยก็เป็นหน่วยซิวก่อน
หัวหน้าโดมลงน้ำ อย่าไปมุดลึกเดี๋ยวตายอย่าไปมุดลึก ขึ้นไปปอดแหงแล้วขึ้นไปเร็วๆ
อย่างน้อยอ้วกก็เป็นหน่วยซิวมาก่อน
ยังไงมันมองหาแล้วมันมองหาแล้วหัวหน้าน้ำขึ้นไปปอดเต็มปอดแล้วหัวหน้าน้ำเต็มปอดแล้ว ให้โดม cover ไว้ข้างบน
แง่ก็ขึ้นได้นะ แง่ขึ้นได้นะเดี๋ยวพี่
ผมน่าจะตายวงอีกแล้วมั้ง
ทางขึ้นอยู่กับมันทางขึ้นอยู่กับมัน ทางขึ้นอยู่กับมัน
โอ้โอ้โอ้เร็ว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  อีกแล้วครับท่าน ชุบผมหน่อยครับชุบผมหน่อยดมดมชุบพี่หน่อย
เหรอ
ชุบชุบชุบพี่หน่อยลองชุบ
ปล่อย
เหรอ
ดิลองชุบลองชุบชุบได้ไหมเออได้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 ชุบได้ชุบได้
ชุบได้
ชุบได้แต่ว่าปั๊มยาไม่ได้
ปั๊มยาได้ ปั๊มได้
ปั๊มได้เหรอพี่เราซิ่งใจเย็นพี่เราซิ่ง
อืม
ปั๊มได้ตอนไหน
Thank you.
มันไม่มีอะไรให้ปั๊มเลย
ยิงกูไม่โดนหรอก
ดมดมดม ดม พี่ขอขึ้นปั๊มหน่อยปั๊มไม่ได้ไหม ขึ้นได้ไหม
ปั๊มไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
เจ้าบ่ไปโหนสลิงมาแล้ว ลอยไปเลาะหินมันก็ยิงเราบ่ได้ดอกลอยไปลอยไปเลาะหินยิงเราบ่ได้ดอกเออน่ะ
โดมพี่อยู่ด้วยโดมโดม
สองคนนี้ตามกันไปหา
โดมพี่จะไปปั๊มยา
เบิ่งหัวหน้าเราซิ่งอันนี้หัวหน้าเราซิ่งหัวหน้าเราซิ่งควงระเบิดได้เลย ข้างหลังหัวหน้าเราข้างหลังข้างหลังมันอยู่เทิงเขา
พี่โดนแล้วโดมพี่โดนแล้ว
พี่มานี่กลับมากลับมา
ฮะ ไหนอะยังอยู่ไหน
อยู่นี่
หัวหน้าเราอ้อมไปทางขวาอ้อมไปทางซ้ายอ้อมไปทางซ้ายหัวหน้าเราอ้อมไปทางซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่ขึ้นมาแล้ว
นี่แหละบอลขึ้น เบาเบาอย่าขยับอย่าขยับ
โอ้ยทรมานจัด
ไอ้ยาอีกเดียวสองตัว เห็นเนี่ยก็ เอ้ยหยอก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 
<laughs> ตายเพราะน้ำ
เฮ้ยกว่าจะ หาทางขึ้นได้
ตายเพราะน้ำ
อย่าหาทางขึ้นได้ตั้งนานเนี่ยถ้าผมรู้ว่าทางนั้นขึ้นได้ผมไปตั้งนานแล้ว เฮ้ยจะได้